บอลได้ตอนนี้น่าจะเป็นก้องศักดิ์ครับก้องศักดิ์ไปแล้วก้องศักดิ์เข้าจากหน้าบอลเลยแล้วก็จ่ายเข้ามาแล้วก็ยิงโอ้ยล็อกบอลไม่ได้ โจเซฟโจเซฟโจเซฟจะออกฟาวอย่างเดียวไม่ได้ครับโจเซฟยังได้บอลอยู่ทางด้านสีเขียวสีเขียวได้บอลอยู่ขึ้นหลังมาใหม่ไปแล้วครับตอนนี้จ่ายบอลมาทางซ้ายซ้ายเก็บบอลได้เขียวเขียวเข้ากลางมาไม่ผ่านโจเซฟโจเซฟผ่านก้องศักดิ์ก้องศักดิ์ขึ้นหลังมาใหม่เปิ้ลยามา ทางด้าน สีส้มสีส้มโจเซฟเก็บบอลได้แล้วก็เปลี่ยนมาทางขวาไม่ดีลูกนี้บอลออกข้างไป นี่ครับจอมเขาทั้งนั้นนะครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ แชมป์เดินสายหลายๆรายการครับ ลังแท้กุลนี่ คืนมาทางด้านผู้สาตู้เปลี่ยนมาทำชิงกันจิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อยยังได้บอลอยู่ครับยังได้บอลอยู่ จิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อยนี่ บอลออกไปครับสีเขียวจะเล่นต้น อ้นคืนหลังมาทางด้านทำชิงกันจิ๊บจ้อยเปลี่ยนแกนมาใหม่ ยังได้อยู่ครับนี่เล่นเอาจริงกันนะครับไม่ใช่ตกเซ็งครับ ยังได้บอลอยู่ครับทางซ้ายซ้ายเข้ากลางมาขวามาแล้วก็เข้าขวาสองโอ้โห ตัวทำลูกเทพไม่ได้ เป็นลูกเตะคอนเนอร์ทางด้านสีเขียว เขียวทิพยามา ไม่ผ่านครับโจเซฟโบงไว้ลูกนี้จะได้ไม่ได้จะทำไม่ได้ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ลูกนี้แล้วก็โดนสกัดทิ้งออกมาไม่ผ่านโจเซฟเก็บบอลไม่ได้ โจเซฟเปลี่ยนไปทางขวา ให้ขวาครับขวาเก็บบอลได้ทางด้านสีส้มส้มคืนหลังมาทางด้านเซนเตอร์ เซนเตอร์ไม่รีบครับเปลี่ยนมาทางขวา ขวายังได้อยู่ครับขวายังได้อยู่ คืนหลังไปใหม่แล้วก็บอลยาวมาด้านหน้าไม่มีใครครับไม่ผ่านสีเขียวสีเขียวยังได้บอลอยู่ครับกองหน้าหน้าไปแล้วครับตรงนี้ล็อกบอลได้ได้เข้าซ้ายจิ๊บใจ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 ล็อกเข้าขวาขวายิงไม่เป็นขวายิงไม่เป็นเข้าซ้าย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 ยังไม่ผ่านไม่ผ่านก้องศักดิ์ก้องศักดิ์พาบอลหนีพาหนีพาหนี เข้าเท้าทางด้านสีส้มยังได้บอลอยู่ครับสีส้มสีส้มนี่นี่คนนี้จากปากคูณขึ้นหลังมาใหม่ คืนมาทางขวา สีส้มยังได้บอลอยู่ครับสีส้ม ตามชิงกันนี่ไม่ผ่านทางด้านจิ๊บใจจิ๊บใจให้ทางด้านยิงไปเลยสีเขียวลื่นครับรองเท้านี่ไม่มีดอกครับผู้สามรองนอก ยืมเพื่อนมายืมเพื่อนมา ยังได้บอลครับทางด้านสีเขียวสีเขียวก็กลางมายังไม่ผ่านลูกนี้ไม่เป็นไรครับบอลโดนมือไม่เป็นไร บอลโดนมือไม่พลาดไม่ตอน ยังได้บอลอยู่โอ้โห อยากให้มันเป็นโดนบอลบอลโดนมือไม่เป็นไร ยังได้บอลอยู่ครับทางด้านก้องศักดิ์ก้องศักดิ์ยังได้อยู่ก้องศักดิ์ ว้าว ใบเหลืองที่ห้าร้อยนะครับใบเหลืองห้า อย ไปกันไปกันไปกัน ใบแทงใบแดงอีกสองร้อยครับใบแดงใบเหลืองห้าร้อยใบแดงสองร้อย
ปื้อ ปื้อแล้ว
เดี๋ยวนั่งไปกัน เตะกันตาย โยเซเอา
หิว
ก็ขอกำแพงขอกำแพง
เลยมันไปหากินตรงนี้
ขอกำแพงสุนทรสมอ บังสมอ แห่งบ้านคันธม
เออนั่งกินตรงนี้ตัวเดียว
โอ้ย โอ้โหนุ่นนุ่นเอาจอมกางเกงเรือเกง ปั่นไปตรงนี้แล้วก็โอ้โห ไม่ไม่ได้ชกไม่ได้ ดีทั้งนั้นนะครับในสนามดีทั้งนั้นครับ เสียไปบอลอยู่ลูกนี้ให้บอลทางขวา ขวาเปลี่ยนมาทางซ้าย โอ้โหดึงกางเกงขึ้นอย่างนั้นเลยครับยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่ เข้าซ้ายยิงไปลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านแล้วเข้าซ้ายเข้าซ้ายขึ้นหลังมาใหม่ยิงไปเข้าซ้ายไม่ผ่านโอ้โห โดดไปโดดมาหลายครั้งครับไม่ถึงบอลที่ครับยังได้บอลอยู่ ยิบได้ ผู้สาตูรับไม่ได้ แล้วก็คว้ายาวมายังไม่ผ่านครับระบบไปลูกนี้ ยังสกัดมาได้แล้วด้านสีส้ม สีส้มโอ้โหฟาว ลูกนี้ไม่โดดนี่ไม่โดดไม่โดดแน่นอนครับลูกนี้ไม่โดดครับ เออ ตอนนี้ใบเหลืองยังไม่ออกครับ ออกเมื่อไรนี่จ่ายทันทีนะครับ เป็นลูกฟรีคิกครับ เปลี่ยนแกนมาทางขวา ขวาได้บอลอยู่เปลี่ยนมาทางซ้ายไม่ผ่านสมบอลสมอ แล้วก็โยเซฟเก็บบอลได้โอ้โห ลีลาสุดยอดยิงไปเลยแล้วก็โอ้ โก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  ขึ้นนำไปก่อนครับทางด้านสีส้มครับ เออ นายหัวเน่งครับทำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นายหัวเน่งแห่งสีส้มครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ตอนนี้คนชรามาแข่งบอลอยู่ครับ น้องๆกินข้าวไปก่อนครับทีมที่ชิงชนะเลิศครับ ตอนนี้ฟุตบอลคนชราครับ ไปแล้วครับทางซ้ายให้ทางด้านจิ๊บใจจิ๊บใจไม่ผ่านครับลูกนี้นี่ยังบังบอลไม่ได้บังบอลไม่ได้ เดี๋ยวใครได้เสื้อแล้วจะไม่ลงสนามในเสื้อคืนนะครับ เอาแล้วครับทางด้าน พี่หมีครับลงมาแล้วครับ หมีวดย้อยย้อยไปไหนวันนี้ครับ หมีวดย้อยครับ ยังได้บอลอยู่เปลี่ยนแกนไปทางซ้าย สีส้มยังได้บอลอยู่ครับขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นหลังมาใหม่ ยังบังบอลได้ยังบังบอลได้ยังบังบอลได้ สีเขียวยังได้เล่น สมพรสมองเข้ากลางมา สีส้มบังบอลได้แล้วก็เปลี่ยนไปทางซ้ายซ้ายให้มาในช่องว่างนี้ไปแล ครับนี่เจ้าความเร็วเจ้าความเร็วเจ้าหมีขึ้นหลังมาใหม่ให้ผู้รักษาประตูแล้วก็ให้เจ้าหมีมาหมียังได้บอลอยู่ครับหมีหมียังได้บอลอยู่ให้เข้าหลังมา เปลี่ยนไปจากด้านจิ๊บจ้อยเปลี่ยนไปซ้าย ซ้ายเข้าขวาชิปบอลยาวมาผู้รักษาประตูรับไม่ได้ โอ้โห คนนี้ไม่ธรรมดาใช่แล้วครับผู้รักษาประตูทางด้านสีส้มนี่ ยังได้บอลอยู่ขึ้น ขึ้นหลังมาใหม่ หลังมาทางซ้าย เปลี่ยนไปขวาเลยครับตรงนี้นี่ เก็บบอลได้ ยังได้บอลอยู่ครับสีเขียวจิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อยยังได้อยู่จิ๊บจ้อยเปลี่ยนไปซ้าย ซ้ายสมพรสมอสมพรสมอ บังหม้อโยนเข้ากลางมาเท้าซ้ายยิงไปลูกนี้ก็โอ้ยไปปากลังเลยครับ ลูกนี้ยิงไปปากลังเลยครับ ผู้รักษาประตูต่อบอลสั้นๆมา ทางด้านสีส้มเปลี่ยนไปขวา ขวา ชิปโยนยาวมากลางมา ขวามาได้ ทางด้านสีส้มคมศักดิ์ไปแล้วคมศักดิ์คมศักดิ์ยิง รับไม่ได้ ก็ให้เร็วให้ไปทางซ้ายซ้ายเก็บบอลแล้วสีเขียวจะโต้กลับสีเขียวจะไปไหนขึ้นหลังมาใหม่จิ๊บจ้อยเปลี่ยนมาขวาขวา อยากยิงไม่ยิงยังได้บอลอยู่ให้ไปทางขวา แล้วเข้ากลาง ได้บอลอยู่ทางขวา ขวาไปไหนไปไหนมองซ้ายมองขวาคืนให้ทางด้านเซนเตอร์ เซนเตอร์ โยนยาวมา ไม่ดีครับลูกนี้นี่ออกหลังไป เจ้าหมีเก็บบอลไม่ได้ หมีเปลี่ยนแปลงไปทางซ้าย ซ้ายกลับมาใหม่ขอบคุณพี่ๆเสื้อเขียวเสื้อเหลืองทุกท่านครับ ถ้าไม่มีพวกท่านในรายการนี้จัดไม่ได้ครับ ต้องขอขอบคุณด้วยเป็นอย่างสูงเลยครับทุกท่านนะครับ เราอาจจะไม่ได้เอ่ยนามแต่ว่า ท่านรู้อยู่ครับ พี่ตั้มนี่รู้อยู่ครับว่าใครช่วยนะครับขอบคุณมากครับทางด้านเสื้อสีส้มและก็ เสื้อสีเขียวทุกท่านด้วยนะครับทุกท่านด้วย คนละเล็กคนละน้อยก็มีรายการดีๆอย่างนี้ ให้น้องๆได้เล่นกันครับขอบคุณมากครับ เอาละครับยังได้บอลอยู่สมพรสมอ สมพรสมอขึ้นไปทางซ้ายให้เจ้าหมีครับหมีแทงเข้ามา สมพรสมอให้ไปทางด้านหมี หมีล็อกเข้าขวาแล้วก็ให้ไป เข้ากลางมานี่ กบสักกบสักให้ไปทางซ้ายโอ้โห นี่ก็ สั่งคนคนนี้นี่คู่ขากันครับ คู่หูคู่ขากันครับแต่คู่ขายิงไม่เข้าครับตรงนี้นี่เอาละครับกทม กทมทำชิงกันลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านกล้องศักดิ์ครับกล้องศักดิ์ยังได้อยู่ครับกล้องศักดิ์ไปไหนกล้องศักดิ์ไปไหนแล้วก็ยังขึ้นบอลได้เปลี่ยนไปขวาขวาเก็บบอลได้ คือหลังมายิงไปลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับทางด้านสีเขียวเก็บบอลได้สุกรทมบอลลงโอ้ยดูทักษะกันแล้วก็ยิงไปลูกนี้ก็ไปทางด้านคันธงเลยครับ โอ้ ยิงไปทางด้านคันธงเลยครับ เริ่มแข่งกันใหม่ครับคู่นี้เป็นคู่ขั้นรายการครับ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านครับ คู่ชิงนี้เดี๋ยวมีราบขาวเจอกับทางด้านบ้านตาลซิตี้ คืนหลังมาใหม่เปิ้ลยามาแล้วก็ไปแล้วครับทางด้านสีส้มสีส้มได้บอลอยู่สีส้มล็อกเข้าขวาสีส้มให้ให้ทางด้านยังล็อกไม่ได้ สีส้มยังได้บอลอยู่สีส้ม ไขว้ครับตรงนี้ไขว้ไขว้ซ้ายไขว้ขวาไขว้ซ้ายไขว้ขวาแล้วก็ทำกองสักกองสักคู่ขาเขาคู่ขาแล้วก็ยิงบอลได้แล้วก็ยังได้บอลแล้วก็ยิงโอ้ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่า อ่า บอลออกหลังไปแล้วเล่นในผู้รักษาประตูทางด้านสีเขียว สีเขียวยังนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ สีเขียวยังได้บอลอยู่คือในเจ้าหมีหมีเปลี่ยนแกนไปทางซ้ายนี่เจ้าของสนามคนนี้คุณคุณดูแลสนามครับยังได้บอลอยู่ทางด้านสีเขียวสีเขียวเข้าขวานี่แล้วก็ไม่ผ่านครับทางด้านสีส้มสีส้มเก็บบอลได้ยังได้เปรียบได้ได้ยังได้เปรียบได้ได้ยังได้บอลได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สีเขียวไปแล้วครับสีเขียวสีเขียวเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาจิบใจแล้วก็ยิงโอ้โห ระวังด้วยนี่ผู้รักษาประตูตายแล้วผู้รักษาประตูดูผู้รักษาประตูด้วยครับดูด้วยดูด้วยดูด้วย ดูหาพระมูลนิธิเลยครับ ถ้าดูแล้วไม่เข้าท่าหามูลนิธิเลย
โห
อ่า
เนี่ยเล่นน้
ท่ามากครับท่ามาก ลีลามากเลย ถุงดำยังหลายถุงก็เก็บใส่ถุงดำเลยครับ เอาลุกขึ้นทันทีเลยครับลุกขึ้นทันทีเลยครับ เออ เอาไปเอาไปเอากันต่อกันต่อเวลานี่นานจังผมดูแล้ว ยังได้บอลอยู่ คุณกับสิบห้านาทีครับผู้สนับสนุนต้องได้เล่นนานๆครับ
<laughs>
นี่ทุกท่านนี่สนับสนุนทั้งนั้นเลยทุกคนเลยครับ
โอ้ยเป็นลมกันไปเลย
ตะหม้อตะหม้อเลี้ยงไปไหนนักหนาไม่รู้ ยังบังบอลไม่ได้ โอ้โหยังได้บอลอยู่
โห
มาเลยครับทางด้านกองศักดิ์ครับกองศักดิ์เข้าซ้ายจ่ายมาแล้วก็ยิงไปตรงนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม ต่อบอลด้านมาสีเขียว สีเขียวไปด้านมาเจ้าหมีหมีให้ทางด้านซ้าย คืนหลังจีนจีนจีนให้หมี หมีให้ไปทางขวาจิ๊บจ้อยขึ้นหลังมาหมีหมีเบิ้ลไม่ดีลูกนี้แต่จิ๊บจ้อยเก็บบอลไม่ได้จิ๊บจ้อยยังได้บอลอยู่จิ๊ จอยยังได้บอลอยู่โยนจิ้มบอลออกไป อ๋อชนนะครับชนเลยครับจิ๊บจอยนี่ชนมากสดมากเลยครับออกไปเองเมื่อวานครับ อ่า ลูกบ่าวเพิ่งได้แชมป์ของกินตะข้ามใช่ไหม เออเพิ่งได้แชมป์ฟุตบอลลีกของประเทศไทยมาครับ ได้หลายครับได้หลาย ยังไงบอลอยู่ทางด้านของทางได้บอลมาทางซ้ายโอ้ย
ได้หลาย
ลูกนี้นี่วิชาเลยครับวิชา
ลูกได้หลายพอได้หลาย
แต่ยังไม่รวมครับ เอาต่อยังไงบอลอยู่ทางด้านนี้แล้วก็หมดเวลา